สวัสดีค่ะเพื่อนๆและ FC ทุกท่าน เมื่อนี้ก็ได้เฮาก็มีพลูด่างนำเขาอยู่ค่ะ ก็ว่าบ่มี มีพลูด่างนำเขาอยู่เด้อค่ะเด้อ ด่างพอบ่ล่ะพี่น้อง มาเบิ่ง ด่างบ่ล่ะค่ะ งามบ่ล่ะค่ะพี่น้อง พลูด่าง ไม้เลื้อย ไม้เลื้อย อันนี้ด่างแฮงค่ะ ด่าง สวยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มีพลูด่างนำเขาอยู่ซั่นน่ะ นึกว่าบ่มี มีนำเขาอยู่ค่ะ งามอยู่ค่ะ สวยค่ะ สวย พลูด่าง พลูด่าง ตอนนี้ของด่างกำลังมาแรงค่ะพี่น้อง เขาก็มีนำเขาอยู่ พลูด่างนี่ สวยจ้ะ สวย ขอบคุณค่ะเพื่อนๆที่มารับชม เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ